สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ผมก็มาเล่นกับรุ่นพี่ผมนะ พี่เติ้ลเป็นไง พี่เต้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะ อันนี้รุ่นพี่ผมนะ ก็พยายามการยิงไก่สามบังนะ ไปเลย ก็ผมจะรีวิวปืนเกรียนของพี่พี่เตพี่เต้นเขานะ ปืนแม่งดีจริงนะฮะปืนนี้ ถ้ายิงไม่โดนก็กาก โอ้ย ไก่อยู่ไหนเนี่ย เจอไก่นะฮะ
โอ้ยหลังหลัง
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ โอ้โห สไนแม่งหัวด้วยยิง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งบดเฮ้ย ปืนโกงนี่วะไอ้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 เออ เจอปืนเกรียนที่สุดในทศวรรษกูแล้ว
อุ้ย
ก็จะรู้นะฮะว่า
ลงไปนอนกับพื้นแล้วนะครับ
<laughs> เนี่ยรุ่นพี่ผมอะเล่นแบบสุดเท่นะ เอ้ย
มาทดสอบยิงยิงไก่ที่ขากันดีกว่าครับ
ไก่ ไก่ไก่อ้าว
ว่ากี่นัดฮะ
ผมโดนยิงเบย
โดนแล้วครับนัดที่หนึ่งไม่โอ้โห
โดนนัดเดียวหมดเอาสไนเกียร์ไปแล้วพี่ เราก็ยอมไม่ได้อย่างงี้ อะไรมึง อะไรมึง มึงวิ่งขึ้นมาสิ มึงวิ่งขึ้นมาสิ อ่าสไนเกียร์หล่นก็โดเลยฮะ เอ้า โดไม่ได้ อ๋อ นี
โดน่
สไนหัวด้วย
โดนไม่ได้
แย่ล็อกปะล่ะ อุ้ย แค่คุยอะไรหรอก เออสไนมันแรงว่ะ เฮ้ยพี่
ทดสอบยิงที่หน้าอกดูนะครับ
ไม่มีบาเลตหรอครับ ไม่อยากเล่นเหยียบเลยพี่
ไม่อยากเล่นนะกลัวโดอ่ะ
เดี๋ยวมึงหัวด้วย ไอสัตว์
<laughs>
หยิบมีดมาขวาสั่น นี่นี่โดสไนมัน อ่ะพี่ให้
ว่าแต่ เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่จะลง YouTube ตอนไหนอะ
วันนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวผมลง อุ้ย ได้ได้ผมนอนตีสามตีสี่อะพี่ เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
สไนหัวด้วยอีอะ สไนเหี้ยเสียงเหมือนกันแม่งสู้อะตุกตักตุกตักตุกตักเลย
เชดโด
ขี้แตกเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เรียบร้อย
ก็
อัดอัดวิดีโอด้วยอะไรแฟลชเหรอ
อัดโปรแกรมแฟบฮะ
อ๋อแฟบโปรแกรมแฟบอ๋อ
แฟบแล้วก็ใช้โปรแกรมของ พี บี เนี่ยฮะ มันมีตัวอัดวิดีโออยู่ก็เลยทำเอา ขี้แตกด้วยหักอะ
ตัวอัดวิดีโอของพีพีมันกากฮะ มันกาก
เฮ้ยแต่มันแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะพี่ผมว่า
ต้องอัดโปรแกรมแฟบเท่านั้นนะฮะ
เฮ้ยแบบแฟบผมว่าใช้ได้ไม่เยอะนะ ใช้ได้ไม่นานเลย
ตัดต่อ ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ
ไม่มีโปรแกรมตัดต่อพี่ ลงเลย สด
ลงอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ๆ ดีเลย เอาอย่างนี้เลย ผมลงทุกคลิปแม่งก็อย่างนี้หมดอะ สไนหัวด้วยยืมหน่อย
<laughs> อ้าวไม่ได้ตั้งชื่อรายการเลย
น่า อ๋อผมพี่จะเอาเป็นชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปตั้งให้ก็ได้ แต่ว่าเป็นช anel ผมแค่นั้นเอง
อ๋อ
เฮ้ยหัวด้วยข้างหลัง ไอหัวด้วย
<laughs> โดดลงไปตาย
อุ้ยไม่โดนหน้ากากแม่งกูดีใจว่ะ
แบบนี้มันต้องเกรียน
อย่าบอกนะพี่ เอ็ม สี่ นั่นน่ะ
เปล่า ลองเข้ามาดูในห้องสิ
อะไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงยิงให้หัวด้วยนี่อยู่ โอ้ย กูร้องกันแหละเอาเอามาเลยมาเลยก็ไปลองกันเลยนะปืนนี้
<laughs> ในเกียน
แม่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงล่างแป๊บนึง
วันนี้รีวิวหลายสองปืนแล้วนะฮะ
โอ้ยรีวิวแม่งเอ้ยพี่พี่พี่ตรงกลางตรงกลาง น่ายิงไก่ แม่งอยู่หลังพี่อู
เอา โอ้ยมันเก็บมาแล้วมันโอ้โห
มันเก็บไม่ได้ผมเหน็บหลังอยู่
นี่ไง นี่ล่ะ
<laughs> ยิงไก่นะท่านผู้ชมโอ้ย นะฮะ โอ้ยโดสไนแม่งก่อนเว้ยสไนแม่งดี
ไหนอะ Barrett อยู่ไหนอะ
อยู่หลังผมเนี่ย
อ้าว
อ้าวเย็ดแม่ เออพี่นั่งซุ่มเลย มึงมึงมึงเออ ช่วยช่วย
อ้าว
หัวด้วยเหรอมึง
หาย
ได้ข่าวมึงหัวด้วยเดี๋ยว เฮ้ยโดนสอยไหมเนี่ย
เห็นไหมได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรออ้าวไม่ทัน
<laughs> นะฮะก็ขอจบการยิงไก่เพียงเท่านี้นะฮะ